นั่นมันอาวุธระดับสวงสวรรค์อย่างนั้นเหรอ การมีอาวุธระดับสวงสวรรค์กับการไม่มีอาวุธระดับสวงสวรรค์นั้นมันช่างแตกต่างกันเป็นอย่างมาก นี่คือสามัญสำนึกพื้นฐานในโลกแห่งการฝึกตนแห่งนี้ พลังงานจากอาวุธระดับสวงสวรรค์สามารถทำให้เพิ่มพลังให้กับรุ่ยมู่เซิงได้หลายเท่าตัว อีกทั้งผู้ครอบครองอาวุธระดับสวรรค์สามารถเพิ่มพลังโลกุตรกายของตัวเองในอนาคตได้อีกด้วย แต่หากผู้ใช้ไม่มีร่างพลังโลกุตรกาย ความได้เปรียบที่ควรจะมีเหนือผู้ฝึกยุทธขั้นมหาหยวนเสินเจียคนอื่นๆก็จะหมดไป เอาแล้ว สู้กันในนี้อีกแล้ว ออกไปสู้กันข้างนอกเลยนะ ได้ยินแล้วใช่ไหม ตามข้าออกไปสู้ข้างนอก ได้เลย ในตอนที่หอกราชันของรุ่ยมู่เซิงพุ่งออกไปด้วยความเร็วมหาศาล ในตอนนั้นมันก็ดูเหมือนกับมังกร พลังของมังกรได้ข่มขวัญคู่ต่อสู้อย่างแท้จริง เมื่อรุ่ยมู่เซิงได้ต่อสู้มากขึ้น ความกล้าหาญที่ตัวเขามีเองก็มีมากขึ้นเช่นกัน นั่นมัน สถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว ข้าเองก็จะขอร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย ฮะ2-1สินะ ได้เลย เข้ามาอีกครั้ง ศิษย์พี่รุ่ยมู่เซิงเขาเพิ่งจะเข้าสู่อาณาจักรขั้นหยวนเสินเจียได้ไม่นานนี่เอง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในอาณาจักรนี้มานานแล้วนะเนี่ย เขาช่างแข็งแกร่งมาก นั่นสินะความแข็งแกร่งของอาวุธระดับสวงสวรรค์ที่แท้จริง ช่างเป็นอะไรที่น่ากลัวมากจริงๆ ทุกครั้งที่รุ่ยมู่เซิงได้กระหน่ำแทงหอกราชันนั่นออกไป คลื่นพลังนับไม่ถ้วนก็จะพุ่งออกมาด้วย หลังจากที่เขาปล่อยพลังพวกนั้นออกมาแล้ว ตัวเขาก็จะทิ้งภาพเงาติดตาอีกนับไม่ถ้วนเอาไว้ในที่ที่เคยอยู่ ในตอนนี้พวกอัศวินทั้งสองคนนั้นคงจะรู้แล้วว่า อาวุธดับสวงสวรรค์ที่แท้จริงนั้นมันน่ากลัวขนาดไหน นี่เป็นเหตุผลที่ว่า ทำไมเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายมากมายก่ายกองล้วนต้องการอาวุธล้ำค่าแบบนี้ <laughs> ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ถ้าหากข้าไม่ได้เห็นมันด้วยสายตาของตัวข้าเอง ข้าก็คงจะไม่เชื่อเลยว่าศิษย์สาวกของศาลาจินถิงซานเพียงคนเดียวสามารถต่อสู้กับศัตรูทั้งสองคนพร้อมกันได้แบบนี้ หัวหน้า ให้ข้าได้เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยเถอะ หลังจากที่อัศวินดำพูดจบ ฟานซุยเหวินก็ได้ชูมือขึ้นแต่ว่าไม่ได้พูดอะไร เขาได้หันหน้าไปทางลู่โจว อัศวินดำทั้งสี่ที่ติดตามข้า พวกเขาล้วนแล้วแต่มีวรยุทธ์อยู่ในขั้นสวนเซินเจียกันทั้งหมด เดิมที่พวกเขาน่ะไม่ชอบที่จะแสดงพลังความแข็งแกร่งที่แท้จริงออกมาให้ใครได้เห็น อัศวินดำคนแรกที่ได้ประมือกับเจ้าหมิงซื่ออินก็คือเฉิงจงหลี ส่วนคนที่กำลังประมืออยู่กับรุ่ยมู่เซิงก็คืออัศวินคนที่สอง ยู่จง และอัศวินคนที่สี่ต้วนว่านหง อัศวินดำที่กำลังยืนอยู่ตอนนี้ก็คือ อัศวินคนที่สาม ลี่ชิง ลี่ชิงนั้นเป็นมือธนูที่มีความแม่นยำมากที่สุดคนหนึ่งที่ข้าเคยพบมาในโลกยุทธภพแห่งนี้ เขาจงใจที่จะพูดถึงความแม่นยำในการใช้ธนูของลี่ชิงแบบนี้ แปลว่าเขาคงจะต้องล่อลวงให้ศัตรูต่อสู้ในระยะประชิดแน่ๆ ความจริงแล้วลี่ชิงคนนี้สามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ตลอดเวลาอย่างแน่นอน อาวุธระดับสวงสวรรค์นั้นเป็นอะไรที่หายากเป็นอย่างยิ่ง และลี่ชิงก็ไม่ได้เป็นคนโชคดีถึงขนาดนั้น อาวุธที่เขาใช้เป็นเพียงแค่ธนูปรมาจารย์ระดับโลกเพียงเท่านั้น แต่ถึงกระนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามองเห็น ลี่ชิงน่ะสามารถยิงมันโดนได้อย่างแม่นยำ 100% ในตอนที่ฟานซุยเหวินพูดจบ ลี่ชิงก็ได้ง้างธนูอยู่ด้านหลัง ข้าขอพูดอีกครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น ดูนั่นสิ ตอนนี้พลังร่างโลกุตรกายกำลังผลิใบ ใช่แล้วล่ะศิษย์พี่สามช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง เขาสามารถผลิใบร่างโลกุตรกายระหว่างการต่อสู้ได้ ย่า พวกเจ้าจงมาลิ้มรสพลังของข้าซะ หลังจากที่ฟานซุยหวนเห็นสถานการณ์แบบนั้น เขาจึงได้ทำการพยักหน้าโดยการเป็นส่งสัญญาณให้กับลี่ชิง รับทราบ ธนูของลี่ชิงในตอนนี้มันเต็มไปด้วยพลังปราณของเขา ถ้าหากว่าใครโดนเข้าไปจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นอย่างน้อยแน่ๆ ข้าขอบอกอะไรให้พวกเจ้ารู้ไว้นะ ข้าเกลียดคนที่ลอบโจมตีมากที่สุด เป้าหมาย ลี่ชิง เอ๊ะ ไม่ดีแล้ว หลบเร็วเข้า ตราประทับแห่งความยิ่งใหญ่ไร้ปราณี เราต้องใช้พลังของเราส่งลี่ชิงออกไปจากที่นี่ก่อน ขอบคุณมากขอรับนายท่าน เอ๊ะ ยา ฮะ ไม่สามารถต้านทานฝ่ามือนี้ไว้ได้ เปล่าประโยชน์ น้อย ไม่ว่าข้าจะไปที่ไหน ฝ่ามือนี่มันก็ตามข้าไปไม่หยุด เหตุการณ์ในครั้งนี้ มันช่างคล้ายกับตอนที่ข้าได้ปะทะกับกงซุนเป็นอย่างมาก ตอนนั้นข้าได้ใช้ฝ่ามือสังหารนักบวชคนนั้นบนพิธีศักดิ์สิทธิ์ แต่สิ่งที่ต่างออกไปมันมีเพียงพลังของฝ่ามือ ในครั้งนั้นข้าได้ใช้พลังฝ่ามือวัชระสังหารกงซุน แต่ในครั้งนี้ พลังของฝ่ามือแห่งความยิ่งใหญ่ไร้ปราณี นอกจากจะเป็นพลังฝ่ามือที่ยิ่งใหญ่แล้ว มันยังเป็นพลังที่รวดเร็วอย่างมากอีกด้วย โอ้โห ฝ่ามือนั่นใหญ่มาก แล้วลี่ชิงเขาก็เริ่มยิงไม่หยุดเลย มือซ้ายของเขาถือคันธนูเอาไว้ ส่วนมือขวาของเขาก็เปลี่ยนพลังลมปราณที่มีให้กลายเป็นลูกธนูไป เขายิงแบบไม่หยุดหย่อน การใช้ธนูอย่างเชี่ยวชาญแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงฝีมือที่แท้จริงของผู้ชายคนนี้จริงๆ การเคลื่อนไหวของผู้ชายคนนี้ดูราบรื่นเป็นธรรมชาติ และยิงแม่นยำเป็นอย่างมาก แต่ว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่นัก ฝีมือแค่นั้นไม่มีทางหยุดฝ่ามือแห่งความยิ่งใหญ่ไร้ปราณีได้หรอก ไม่ว่าลี่ชิงเขาจะยิงไปสักเท่าไหร่ ลูกธนูของเขาก็แตกสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย พลังของลูกธนูลมปราณถูกพลังฝ่ามือดูดซับเอาไว้ทั้งหมด ดูนั่นสิ ตอนนี้ลี่ชิงได้เบิกตากว้าง ดวงตาของเขาที่เต็มด้วยความมั่นใจในตอนแรก ตอนนี้ได้ถูกแทนที่ด้วยความกลัวและสิ้นหวังเป็นอย่างมาก ออร่าของฝ่ามือ มันได้แผดเผาร่างกายของลี่ชิง ราวกับว่าเป็นพลังความร้อนที่มาจากเปลวไฟนรก ไม่จริง ไม่จริง มันเป็นไปได้ยังไงกัน โอ้โห ไม่มีใครเห็นชัดๆเลย ว่าลี่ชิงมันพ่ายแพ้ได้ยังไง ฝ่ามือตราประทับที่ยิ่งใหญ่ไร้ความปราณี มันได้ทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่แห่งนี้สูญเสียวิสัยทัศน์ และไม่สามารถมองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างได้ จุดที่ลี่ชิงเคยยืนอยู่ในตอนนี้ มันมีเพียงแค่ความว่างเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่มีใครเห็นลี่ชิงอีกต่อไป และตอนนี้ ลมที่พัดผ่านไปตอนนี้ก็ได้นิ่งสงบเป็นที่เรียบร้อย เจ้าฟอนซุยหวนมันไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะใช้ร่างโรกุตรกายในการช่วยลูกน้องของเขา ตอนนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ซื่อสัตย์และมีความสามารถที่สุดได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เออ ข้าเข้าใจแล้ว ถึงแม้ว่าข้าจะมองไม่เห็น แต่ข้าได้ฟังพวกเจ้าพูดข้าก็มั่นใจว่ามันได้ตายไปแล้วสินะ แต่ว่าทำไมตอนนี้พวกเจ้าทั้งสองคนพูดเยอะจังเลยล่ะ ทำไมคนวาดถึงไม่ให้บทข้าพูดบ้าง
พลังที่ผู้อาวุโสจีปล่อยออกมาเมื่อกี้ ข้าไม่มีทางที่จะสามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่นิดเดียว ข้าทำได้เพียงแค่เฝ้ามองดูอย่างหมดหนทาง ความรู้สึกเมื่อกี้ มันเหมือนกับว่าข้านั้นไร้ซึ่งอำนาจใดๆ ไอ้ตาแก่จีเทียนเต้า มันสามารถฆ่าลี่ชิงมือธนูอัจฉริยะของข้าที่มีวรยุทธ์ระดับดวนเซินเจียได้ด้วยกระบวนเพียงแค่ท่าเดียว ดูเหมือนว่าจีเทียนเต้าคนนี้จะยังมีพลังสูงสุดอยู่ และดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้น
ฮู้ เป็นไงล่ะท่านผู้ชม แค่ฝ่ามือเดียวของข้า มันก็ปลิวสลายไปแล้ว ขอข้ายืนเก๊กรอแบบนี้สัก2 วันนะขอรับ และอีก2 วันมาเจอกัน ว่าข้าจะทำอะไรต่อไป <laughs>